ค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณพี่แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับผมณรงค์อินจ่ายนะครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาถ่ายน้ำมันเครื่องฮะแล้วก็มาเช็คเบรก
อ๋อมีความคิดเห็นยังไงกับโครงการนี้บ้าง
โอ้เยี่ยมเลยครับดีมากเลยโครงการนี้แบ่งเบาภาระ ได้เยอะเลยครับไม่ต้องไปเสียเงินเพราะว่าบริการ ดูแลให้ฟรีหมด ก็ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับ
ก็อยากให้โครงการนี้มีต่อเนื่องไปเรื่อยๆไหม
โอ้อยากให้มีต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆอะครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณพี่แนะนำตัวหน่อยนะคะ
เออชื่อทักษพรทองประดับครับ
วันนี้มาใช้บริการอะไรกับโครงการของเราคะ
มาถ่ายน้ำมันเครื่องกับซ่อมโซ่
ซ่อมโซ่นะคะความรู้สึกต่อโครงการนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยครับ ให้ เป็นบริการที่ฟรีแล้วก็ สำหรับประชาชนก็ มาใช้บริการได้
อ่าแล้วอยากให้โครงการนี้อยู่ต่อเนื่องสืบเนื่องต่อไปไหมคะ
อยากให้มีเรื่อย
ค่ะแล้วถ้ามีครั้งหน้าจะมีมีโอกาสครั้งหน้าจะมาใช้บริการนี้ไหมคะ
ๆมาครับ
มาแน่นอนเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่วันนี้มาใช้โครงมาใช้บริการกับโครงการของเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ